สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสั่งอาหารใน Rosemary อาหารดีราคาประหยัด ซึ่งเป็น Facebook Marketplace Platform นะครับผม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการขายอาหาร แลกเปลี่ยนอาหารราคาประหยัดในจังหวัดภูเก็ตนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะใช้งานเป็นและใช้งานสะดวก เพราะว่าเราใช้ Facebook กันทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ Facebook Group ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากอีกต่อไป ยิ่งเป็น Group Marketplace แล้วหลายๆคนอาจจะชอบด้วยครับ เพราะไม่มีค่าส่วนต่างต่างๆ หรือไม่ได้มีการบวกเพิ่มแต่อย่างใด เราซื้อผ่านพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงครับ ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ Facebook Group Rosemary อาหารดีราคาประหยัด เสร็จแล้วเลื่อนไปที่เมนู หัวข้อกลุ่ม จะมีหมวดหมู่การจัดซื้อเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีราคาประหยัด อาหารคาว อาหารหวาน เสร็จแล้วเลือกโพสต์อาหารที่สนใจ คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย หรือจะส่ง message เตือน เพื่อให้แจ้งทราบไปยังแอดมินก็ได้ เมื่อเข้าไปยังคอมเมนต์ สามารถพิมพ์จำนวนสินค้าที่ต้องการ หรือพิมพ์สอบถามว่ายังมีสินค้าอยู่ หลังจากนั้นจะมีแอดมินตอบกลับมา เมื่อแอดมินตอบกลับมาแล้ว กลับเข้าไปที่แฟนเพจ Rosemary อาหารดีราคาประหยัด สามารถทักส่งรายละเอียด เพื่อแจ้งให้แอดมินทราบ และแอดมินจะบอกรายละเอียดกลับมา ก่อนที่จะนำส่งและนำจ่ายสินค้า ตามที่ลูกค้าสั่งครับ